อันนี้ไป อันนี้ก็ไม่ใช่
ใบโมนิเนโรย โนเลีย โนริตาลาย
เนเลีย มันใช้ผ้าพันแผลมันใช้ทำได้ อันนั้นผ้าปิดแผลมันสลับกันเรา จำสลับ แล้วใบอะไรวะ กองใบไม้เล็ก ประดิษฐ์เป็นผ้าพันแผล
เดี๋ยวเวลาละ เวลาสัตว์ก่อน ด้วยไปเอาไผ่ด้วย
ใบ อะไรเลีย โอ้โหไม้ในหัวโล้นหมดเลยว่ะ กล้วยเน่า เนื้อปลามังกร ฮะ มันเน่าแล้วอะกินได้ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเพิ่งล่าจระเข้มา ไอ้สัตว์ อาหารเป็นพิษทีเดียว
ตายเหรอ
กูแม่ง อาหารเกือบหมดอะอาหารหมดเลยอ่ะ แม่งต้องกินเรื่อย
อ๋อก็เลยไม่เหลือ เยอะคนไปละ
ๆนี่ ใบ ลิเนเลีย
เจอแล้วเหรอ
นี่กูได้มาละ
มันเป็นยังไงวะ ต้นมันอะ
เป็นใบยาว บนหญ้า
อ๋อ อ่าฮะเหมือนหญ้า ก็ไม่ใช่วะ กูหาไม่เจอเฉย
จะเป็นใบยาวๆเนี่ย นี่ไงเจอละ ใบโมริโคโคโร่
ใบท่อม อ๋อกูได้แมงมุม กูไม่กินหรอก กลัว
คาร์โบไฮเดรต
มันจะมีผลไม้อันนึงที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ คาโบตั้ง16
แซ่บๆเลย นี่ปะ ใบโมริโคโคโร่
ฮะ <laughs> เออ โอเคเลย
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเจอยาก เจอง่ายกว่าที่คิด เนี่ยหลังจากนี้อาจจะไม่ออกละ เฮ้ยผลไม้ แล้วเราก็กินก่อนเลย
ถั่วไขมันตั้ง15โคตรดี เพิ่งไปเจอ
กูกินหมดแล้วตอนเนี้ย ไปล้างตัวก่อน ไอ้เหี้ยแม่งตัดจนเกลียนอะไอ้สัตว์ภูเขาหัวเกลียน
ล่าสุดคนป่ามันลงเล่นน้ำละ
ร้อนเชื่อกูประเทศไทยอ่ะ
หน้าบ้านกูเลย กล้วยเน่ากินไม่ได้ว่ะเจ๋ง
มึงจะกินไหมล่ะในชีวิตจริงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มึงเกิดตรงนี้เหรออ๋อไม่มึงเห็นในน้ำไหม
ทำไมไม่เห็นมีอะไร มีปลาแล้วนะ แต่ปลาแล้วตัวนึง
มึงเก็บแล้วเหรอ
เก็บทำเหี้ยอะไรของมึงนี่
ทำไมกูเจอคนป่า อ๋อไม่ใช่คนอ๋อมึงเหรอ
กูเอง
อะไรวะ อ๋อดักแด้มันกินไม่ได้เหรอดักแด้สุก สุขภาพจิต-2เลยนะ อะไรวะเนี่ย ว่ากูทำชั้นวางของดีกว่า
อ๋อนี่ไงมีดกระดูก
ฮะ
ได้ของดีแล้ว
บ้านมึงอยู่ฝั่งนั้นเหรอ ตรงหลังบ้านกูอะ
ไม่
ไม่จะทำสะพานไป เนี่ยมันจะมีช่องว่างอีกช่องหนึ่งอ่ะ น่าจะใช่ช่องว่างนั้นมันจะเป็นช่องว่างของ เอาไว้ ดินเผา จริงๆมึงอย่าตัดต้นเตี้ยนะ เนี่ยต้นไหนเนี่ย เดี๋ยวมันไม่งอก เออตัดไปเถอะ
เอ้า โอ้โห
<laughs> ไม่มันเยอะมันเยอะอยู่แล้วมันเยอะอยู่แล้ว
มีก้อนหินป่ะแถวนี้
ไม่มีให้วะ อ๋อกูมีเอาไหมเอาไหม
เอามาเฮ้ยมึงไม่ต้องหรอกมึงตัด ไผ่ให้กูอันหนึ่ง
<laughs> กูขี้เกียจ
เอาหินมา
ทิ้งไปแล้ว
โอเค กูทำขวานก่อน
นี่ต้นกล้วยกูปลูกเอง นอนแป๊บ
ไม่ต้องละกูได้ของละ อุ้ยธนูคันไทย ตรงเทปแน่
<laughs> เอาขนไก่เปล่า เฮ้ย ขนนก มานี่มานี่
ๆ
เอาอันนี้ไปกินไป นี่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  กูให้เลย
อ๋อ
<laughs>
ไม่ต่อ บ้านต้องปลูกอ่ะ
มัน อ่ะมันปลูกได้เหรอ เออว่ะปลูกได้มันมีเก็บเมล็ดนี่หว่าเออกูปลูกดีกว่าว่ะ กูเพิ่งรู้
ถ้ากูไม่เตือนนะ
เมล็ดไม่ทราบชื่อไม่ได้เจ๋ง มันไม่ใช่กระถางมัน
เอาต้องเอานี่ไป กูให้
ต้องกระถางใหญ่เนี่ยกระถางเนี่ยแต่กูกำลังทำอยู่อะไรอ่ะ ใบไม้ปิดแผลเนี่ยนะ เอามาไหมอ่ะกูมีเยอะแล้ว
เออ เอาไว้เผื่อ อ่ะอันนี้มึงไม่มีแน่
เนี่ย ผ้าพันแผลกูไม่มี ใช่ไหมวะ ยาพอกใบยาสูบ มาเอามาไหนวะ
ๆนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อนี่สัตว์ตาย กูหา เหยื่อก่อน
ไหนก็ไหนไหนละ ขอไม้ไผ่ยาว
เนี่ยตรงนี้ก็ถึงบ้านกูละ ไอ้เหี้ยง่วงนอนเฉย
ในเกมนี้มีกาแฟไหมวะ
ไม่ค่อยมีสัตว์เลย แถวบ้านมึง
ไม่รู้อะมีแต่นกนี่เพียบเลย กูมีชั้นวางของละ
มาหาเนจีกัน